ไหนๆฝนมันก็ไม่ยอมจะหยุดแล้วนะฮะก็เอามันทั้งเปียกๆอย่างนี้เลยเดี๋ยวพาดูว่ามีอะไรกันบ้างครับพาดูครับ
เริ่มต้นกันที่โลโก้มิตซูนะฮะติดสีแดงให้ลูกค้าทั้งหน้าและหลังเลย ใช้สเกิร์ตชิ้นหน้า RBS แท้นะฮะหูสีแดงมีไฟ LED คันนี้เป็นแดงดำนะครับล้อแม็กก็ต้องเป็นลายใบพัดคลิปแดงยางมอนสเตอร์นะฮะสติกเกอร์ลายโคนตัวนี้ลูกค้าสั่งเปลี่ยนเป็นชื่อของลูกสาวลูกค้านะฮะตัวนี้ปกติจะเป็นคำว่าไททันนะสั่งเปลี่ยนได้ฟรีนะฮะเราเปลี่ยนให้ฟรีเลยครอบไฟท้ายนะฮะเป็นแบบดำเงาเข้าเซตกันกับครอบไฟหน้านั่นเอง ฝาเปิดกระบะท้ายนะฮะตัวนี้ใส่โช้คผ่อนแรงให้ เปิดง่ายครับ นี่ปิดตอนปิดก็ปิดง่ายนะ roll bar Outlander แบบมีไฟแขนยาวนะครับ ตัวนี้เสริมไฟเบรกดวงที่ 4 ให้เลย ครอบฝาถังน้ำมันแบบดำเงา เบ้ารองมือเปิดแบบดำเงานะครับ มีกันสาดแล้วก็ราวหลังคาให้ด้วย คิ้วล้อขนาด 6 นิ้วพร้อมหมุดโครเมียมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นดำเงาเช่นกัน เซ็ตทั้งหมดนี้นะครับผมแต่งให้ฟรีไม่บวกราคารถนะ ซื้อรถที่ผมคุ้มแน่นอน ภายในนะครับพวงมาลัย multifunction นะฮะมีจอ Android Auto CarPlay Apple CarPlay นะครับ มีกล้องรอบคัน กล้องถอยหลัง แล้วก็มีกล้องหน้าด้วยนะครับ ใช้ดูตอนถอยและเดินหน้านะ แล้วก็ด้านขวามือจะเป็นกล้องทางด้านขวานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้รถเบียดฟุตบาทนั่นเองนะฮะ แล้วก็ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ ตัวนี้สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรหาผม 093-414-5514 ผมเซลล์คารมนะครับ ยินดีบริการทุกท่านทั่วประเทศครับ